สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะ ว่าทำอะไรให้พ่อนี่ทำไมแกร่างกายแข็งแรงดีขึ้น เป็นข่าวดีอะค่ะ Today I cook for you, yeah. วันนี้จะทำย่างปลาอบปลานะคะ ให้พ่ออันนี้ก็จะใส่ซอสเทริยากินะคะ ใส่ไปนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ น้ำมันงา sesame oil น้ำมันงานิดหน่อย 2-3 หยด 2-3 หยดพอ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย พอ แล้วก็คนก่อน นี่แหละค่ะที่ทำให้พ่ออันนี้กินแล้วก็ แกสุขภาพดีขึ้นเยอะ แกไม่ค่อยกินอย่างอื่นเลยค่ะ กินแต่อบปลา อบปลาแบบนี้ค่ะ อย่างอื่น แต่ไม่ใช่ว่าแกไม่กินอย่างอื่นนะคะ แกก็กินอยู่ แต่ว่าอาหารหลักแกก็จะประมาณนี้ทุกวัน แต่ก็จะเป็นของ snack นิดหน่อยที่เป็นอย่างอื่นที่ไม่ค่อยดี You have like that every day เลย
Good. I lose weight by eating this. Yummy.
แล้วก็จะ ตบท้ายด้วยใส่น้ำมันงานะคะโอ้ใส่โรยด้วยงา ใส่ไปเลย แกกินประมาณ2ตัวเนี่ยค่ะ คุณหมอดีใจคุณหมอทักว่าไปทำอะไรมา ดีขึ้นเยอะ ค่า อะไรดีขึ้นเยอะมากเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็มานั่งเล่าให้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวโรยด้วยงาเนาะ แล้วก็จะใส่งา แล้วก็ทีนี้จะใส่มะเขือเทศไอ้ผู้สมมา tomato โอเค พร้อมกัน1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทักทายค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ก็เลยมานั่งคุยค่ะ มานั่งคุยกัน เอามาแชร์เรื่องราวต่างๆให้ฟังอะเนาะ นี่ค่ะพ่ออันนี้จะได้ อบปลาย่างปลาใส่มะเขือเทศที่พาทำให้ดูแล้วค่ะ อันนี้ก็จะได้ตำถั่วกับไข่เจียว เพนก็จะได้ลาบปลาปลาดุกเนาะ เลย After first your result is good now, yeah?
Mm. Yeah, eating this sort of stuff,
อืมพ่อ นี่กินแบบนี้
giving up all fried food and that.
ทุกวันค่ะ แล้วก็ kale ด้วย เพนจะทำน้ำปั่น
Mm.
kale แล้วก็กินผัก kale ออร์แกนิก ผักนี้ที่เพนทำให้ดีมากๆค่ะ เพราะ ว่า
I had really high blood pressure before. Eating this sort of stuff, cutting out coffee and everything.
And vegetable at that kale as well, it help about who have a high blood pressure as well for kale.
Yeah. Mm. And my blood pressure last reading was normal.
อืมเพราะอันนี้เมื่อก่อนปกติเมื่อก่อนนี่จะประมาณความดันจะ ที่ 160นะ
Eat now.
Mm.
คะเดี๋ยวนี้ปกติเหมือนวัยรุ่นเลย103 110 100เลยประมาณนี้อะค่ะ ปกติมาก หมอจนตกใจว่าไปทำอะไรมา ว่างาน doctor it quite surprised as well, yeah.
Mm-hmm.
Say what you been done and what you doing, why you
And
better.
from 98 kilos to 89 kilos.
I see the on the video some subscriber ask Louis lost a lot weight, say that
Mm.
you look lost a lot weight.
Yeah,
อืม
there you go.
เพนก็ปกติอะค่ะ แต่ว่าเพนก็ยังเป็นกระเพาะกับกรดไหลย้อนมันดีขึ้น แต่ว่ามันไม่หายหรอกค่ะ มันก็จะเป็นๆหายๆถ้ากินแบบอะไรที่แสลงมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม ก็ต้องระวังตัวเอง ส้มตำอันนี้กินทุกวัน ถ้าไม่ส้มตำส้มตำอะไรนะ ส้มตำอะไรนะนี่ถั่วเนาะตำถั่วก็จะเป็นตำแตงตำมะละกอ
ส้มตำถั่ว
อืม อันนี้กินส้มตำกับทุกวันขอกินทุกวัน อีสาน food
Mm.
อันนี้ have อีสาน food nearly every day.
Yeah, <laughs> he loves it.
<laughs> กินแบบเหมือนกินแทนแม่เลยค่ะ มากหลายฮะฝรั่งลาวเป็นบ่
อืม
And I must admit, eating this grilled fish and tomatoes, grilled tomatoes, and the kale
It's the vegetable.
every day, you lose weight.
Yeah. You know the one that superfood is tomato is superfood
Mm.
and kale, they say the queen of vegetable, the queen, the king of vegetable, yeah.
Yeah. Oh, there you go.
I want this.
Oh, I take it. Look, that one I make for you.
But I only eat this once a day, and that's it. I don't have any more meals.
Wow.
And
Nah, you still have snack afternoon.
well, a little bit,
Yeah, you still have snack.
but I've lost a lot of weight.
But the main thing you this one, but your main breakfast and lunch for you this one, yeah.
Mm. Mm-hmm.
อาหารหลักค่ะพ่อ
Cut
นี้
and cut out coffee as well and beer,
อือฮึ อือฮึ
even though I have a glass of beer every now and then, eh?
อือฮึ
But coffee I haven't had for a long time.
นี่ค่ะผัก
Mm. Good, good.
ผัก มะเขือเทศก็เป็นผลไม้ที่แบบอันดับหนึ่งเนาะพูดถึงอะเนาะถ้าใครที่เข้าไป search ใน YouTube ใน Google มันก็จะเป็นแบบมีวิตามินมีอะไรเยอะแยะอะไรต้านมะเร็งอะเนาะ kale ก็จะเป็นผักที่แบบราชินีผักสีเขียวอะค่ะลองเข้าไปดู
Mm.
ใครที่อยู่อุดรอยากได้ผักแบบนี้ค่ะ ไปกินไปปลูกก็ถามเพนได้ มารับที่บ้านเพนได้ เพนคิดราคาไม่แพงค่ะ ถ้าใครจะเอาก็ทักมาได้ แต่ถ้าส่งเพนไม่ส่งนะคะโทษทีเพราะว่ามันส่งมันจะเสียหาย
Mm.
This kale is really nice.
อืม
Raw kale.
อืม
And I've got Japanese salad here, and what I've done, I put some honey in it and sesame oil.
อันนี้ลูก
It's nice and sweet.
ผักนะ ไป
Mm.
กินเลย ตรงไหนที่มันแข็งๆก็ไม่ต้องกินก็ได้
And I'm using a knife and fork.
ตรงนี้มัน แข็งๆนิดนึงลูก
Very rare <laughs>
เนี่ยออกให้
to use. With the tomatoes, I put like olive oil
อืม
and mixed herbs
อือฮึ
and black pepper. Nice. Mmm. Yummy.
ไข่เจียวเยอะๆเลยลูกของอันนี้
And Bonnie's got his somtam. What's that?
กินทุกวัน
Hmm?
ค่ะชวนแม่
It's not som tam.
Oh, what is it then?
กินทุกวัน
The stinky bean.
เพราะอันนี้นะคะ
That is called now.
ไขมันก็ลง
No, not stinky bean.
ค่าไตก็ลง For your kidney from is working is 60% now gone up to 70% now yeah.
Mm-hmm. Yeah, that's better as well.
ค่าไตก็ดีขึ้นค่ะ ดีหมด ดีหมดทุกอย่างเลย
And plus, I feel fitter now. I do a little bit of training, not a lot, but just a little bit.
อือ ฮึ
I feel a lot better now, sleep better now. So definitely before eating too much salty stuff before, I think it was knocking up my high blood pressure. I definitely feel good now.
อืม
Mm. Mm.
เดี๋ยวลูก ส้มตำอร่อยไหมลูกตำถั่วอร่อยไหม อร่อยใช่ไหม นี่ค่ะไม่ได้ไปไหนเลยก็เลยไม่ได้ค่อยได้ลงคลิป We not really go anywhere, yeah.
No,
That's why we can't full much.
it's been good.
See, a lot of people say why you can, yeah, you full more. It want to full more, but if just sit eat in here, I think you will be bored because it's not interest food, because we just eat like a clean food, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
อาหารมันจะ พวกเพชรไม่ค่อยลงเลยค่ะอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่ค่อยได้ลง
That restaurant was all right the other day I went to.
นะ
That fish, the crispy fish is yummy.
อือ
And some of our friends went there as well, and they enjoyed it and said thank you very much to us for putting the video on.
ร้านที่พวกเพชรไปนะคะร้านกระโบมอ่ะ
Mm.
เขาบอกว่าเขา เป็นแนะนำบอกว่าให้ไอทำเมนูเยอะๆเพราะว่าเผื่อ คนอื่นไป กินแบบเผ็ดไม่ได้กินแบบนึงไม่ได้ก็จะได้สั่งอีกแบบนึงได้อะไรประมาณเนี้ย
Mm.
Next time that you say I tell them, I say need to put more menu. I say that they will do it.
Yeah, that's good.
They say that they will do it.
Mm-hmm.
กินหมดเลย
I think it's not time to eat.
เอา for you ละ อันนี้ลืมไม่คุ้นเคยกับกล้องใช่ไหม ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้ว
On his birthday next month as well. 8 years old, you'll be here?
Yeah.
Wow.
เป็นก็กินข้าวไรเบอรี่ค่ะ
And his reading is fantastic, eh? He can read a whole book absolutely perfect. Hey, Arnie boy.
Hmm.
Mm. Mm. You like that, yeah? Is that your favourite? It is, isn't it?
I'm the egg.
Mm.
You like ส้มตำ You like ส้มตำ the most today, but bean salad today good as well. You like as well. You like more like a ส้มตำ ทำไมอันนี้ระหว่างตำถั่วกับส้มตำอันนี้ชอบอันไหนกว่ากัน
Can I try a little bit? Just a little bit, yeah?
ตำ
Yeah? Thank you.
ส้มตำอันนี้ชอบกิน
Very good boy.
ส้มตำค่ะ
Just a little bit. Thank you.
มะเขือ กรอบกรอบ ค่ะก็จะพากันกินอย่างนี้แหละ
Mmm.
เอาเร็วๆให้ดูเลยว่าพากันกินยังไง
What's that?
นอกจากวิจัยอีหลายได้เด้
Mm-hmm.
ก็จะกินคนละเมนูเพนก็จะกินอาหารประมาณเบาๆ อันนี้ก็ใส่พริกเม็ดเดียวนะคะนี่ลาบปลาอันนี้ก็พริกเม็ดเดียวเหมือนกัน แต่พออันนี้ก็จะกินอีกแบบนึง <laughs> คนละอย่าง ความมาเล่าให้ฟังว่าอู้ดีมากเลยใครก็อยากไปทำก็ทำนะคะแบบลดน้ำหนัก หรือว่าดูแลสุขภาพเหมือนพ่ออันนี้เนาะ
Mm.
ก็ทำกิน ที่เป็นปลาแมคโครก็อร่อยนะคะใส่ซอสเทอริยากิอะค่ะแล้วก็ราดน้ำมันงาใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะว่าเพื่อความกลมกล่อมเนาะ อร่อยมากค่ะ เพราะว่าแต่ว่ามันมีกรดมีแก๊สเยอะเวลากินแล้วมันจะเลอบ่อยมากแต่ another mackerel is good as well, but it quite gassy there you say when you eat.
Mm. Yeah. Oh, yeah, but this is dolly fish, is it?
ปลา แมคโครยิ่ง อร่อยค่ะ ก็เลยฟิต
Yeah. Yeah, I like it. I like dolly fish actually. Be good to do fish and chips with it actually, I think.
กรดไหลย้อนกับกระเพาะเพนไม่คิดว่าน่าจะหายเพราะว่ากระเพาะเพนก็เป็นมานานแล้วค่ะเป็นตั้งนานแล้วแต่มันไม่ได้เป็นหนักมากเหมือนตอนนี้ นะตอนนี้ที่มันเป็นหนักมันก็เลยใช้เวลานาน เพนคิดว่าถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพมันก็จะกลับไปเป็นเองค่ะกระเพาะ เป็นจะเป็นกระเพาะก่อนเป็นกรดไหลย้อนนะ
So yummy. Mm.
เพนกินแบบ อาหารมันก็เริ่มกินได้แล้วนะคะเพียงแต่ว่าอาหารเผ็ดจะกินไม่ได้ อาหารมันอาหาร ของหวานก็กินไม่ค่อยได้กินได้นิดหน่อย
Mm.
ปลากินได้ทุกวันแต่ห้ามเผ็ด เผ็ดได้นิดเดียว แต่พริกครึ่งเม็ดแต่พริกเม็ดเดียว <laughs> ขนมจีนเนี่ย น้ำยาขนมจีนเป็นอะไรที่ฝันอยากกินมากสงสัยจะไม่ได้กิน วันหนึ่ง กินผัดกะเพราไปโอ้ยจีขึ้นเลยค่ะเป็นขึ้นมา
I've forgotten where to look on the camera.
Yeah.
Yeah, where's the camera? Is it over there? Up there.
Yeah.
I'm looking in the middle.
Can talk to subscriber as well.
Mm. So summer's coming all around the world now. Yeah, that'll be good.
But in Thailand very strange weather, yeah.
Yeah. Yeah, it is.
Cold and hot, cold and hot, cold like in the
Yeah, at the moment, outside's got to be about what? It's probably 80. Yeah. Something like that.
no
This morning's cold.
all the morning. All the morning cold.
No windy? No.
Mm.
No windy?
No rain either. Mm.
No windy?
กับข้าวพ่อเนี่ยหมดแล้วค่ะ
No, I'm not. <laughs> No, I'm not.
อันนี้ก็หมดจะหมดแล้ว ไข่เจียว You finish แล้วเลย
I'm friend. That was a lovely meal, I tell you. I mean, it doesn't look a lot, but I have this every day and I never get bored of it.
Finish up, yeah. I think if you have enough fish you could love.
Yeah.
If you have enough protein you could even you.
Mm.
อ่ะ
Oh.
อืมอืมอืมอันแดงเลยลูก
Mm.
ตำถั่วไม่ค่อยกินเลยลูกไม่อร่อยเหรอ
อร่อย
เหรอ
เออ
เออ
Mm, nice.
บอกเพื่อนอันนี้มากดติดตามอันนี้ด้วยนะคะ ผักเคลนี่กินวันละ 3-4 ใบก็พอนะคะ ไม่ต้องกินเยอะ ก็ได้วิตามินได้
อันนี้ได้เกือบเป็น10เลย
เหรอ อันนี้กินแบบไปเดินเก็บกินสดๆเลยค่ะอันนี้
Mm. Oh, right, I'm on camera. <laughs> Normally let the plate.
โอเค อีกควายลอง now we say bye bye now yeah.
Yep, okay.
เดี๋ยวจะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ แล้วก็ อ่ะจะพยายาม ลงทุกอาทิตย์แต่ไม่สัญญา <laughs> บ๊ายบายค่ะ
Mm,
สวัสดีค่ะ
Okay, bye bye. สวัสดีครับ <laughs>